กราบสวัสดีนะครับผม อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ ของเอ่อ low cost นะครับ ก็มารอ player อีกคน โอเค เอ่อ perk ผมใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน add-on ผมก็ใส่ไปงั้นๆแหละ ก็ไม่รู้ใส่ทำไม โอเค ก็เริ่มกันเลยแล้วกันอาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับ ก็ทานโทษด้วย คอมไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับนานมากจริงๆ ว้าว แอสซิเลียม นะครับ ด่าน ขอโทษครับผม โอเค ก็เล่นเหมือนเดิม เริ่มจากเช็คเครื่อง ไม่อยู่เลยเว้ยสองเครื่อง นั่นไง หนึ่งตัวนะครับ ขวามือ นั่นไงครับผม แขวนเลยครับผม รีบ รีบครับผม รีบ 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 ก็เหมือนเดิมครับ ก็เล่นปล่อยโอ้ย ล็อกเป้าเอง บล็อกครับ body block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  เอ้า what the fuck เอาแล้วไงมึง วิ่งทื่อๆแต่เสือกไม่โดน เอาวะ juke master ปะเนี่ย juke master หรือเปล่า หรือยังไง ไป อ้าว ไปไหนวะช่วยไหม ช่วยไหม วิ่งบนเวียนเทียนหรือยังไง เข้าพรรษาหรือเปล่าครับผม โอ้ยขึ้นชั้นสองด้วย ซ้ายมือครับผม เออเป็นไงเล่ากระโดดแทงเข่าไปโอ้ยฟงหวินเฮ้ยฟงหวิน โอเค เออ เป็นอย่างนี้นี่เองท่าฟงหวิน โอเคช่างมันครับช่างมันช่างมัน โอเค ได้เลยไอ้เพื่อนยาก body block body block body block นี่ไงเรา นี่ไงเรา ลองของเหรอไอ้หนุ่ม เอาวะ เอาวะย่องสายย่องก็มาวะ อือหือ เอ้าทำไมยกล้องั้นน่ะ มา มา อือหือนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวไม่เป็นไร แขวนก่อน แขวนก่อน เดี๋ยวคะแนนแขวนหาย อ้าว ฮัลโหล อยู่ไหน จุกกรู อันนี้โดนแขวนไปแล้วทีนึง โอเค ป้าบ อ้าว ตายเลย เวน เวนละ อันนี้ก็โดนแขวนไปแล้วทีนึง กด spacebar แล้วยังไม่รู้ ที่ผมเรียกแขวนไม่ใช่อะไรนะครับ ก็ กวางหนึ่ง กลัวหาไม่เจอนะครับ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เป็นไงล่ะ ตีลังกาไปสิ หายไปไหนวะ โอเค เหมือนเห็นแวบๆไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า ลองเช็ค ลองเช็คดู ลองเช็คดูไหนว่า เนี่ย อ๋อ อีกรูหนึ่ง อีกรูหนึ่งใช่ไหม อีกรูหนึ่งใช่ไหม วิ่งไปไหน อ๋อ ถอนเสา หรือยังไง Hello my friend หนึ่งทีไป มัดจำครับผม ออกซ้ายไป ที่ออกซ้ายไป หนึ่ง สอง สาม โคตรลาย ฮ่าฮ่า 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 หกหกเจ็ดเจ็ดเลยครับผม โอเค ตัวนี้ยังไม่เคยโดนแขวน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน น่าจะอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่า เห็นรอยแวบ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  เห็นรอยแวบแวบ อีกตัวอยู่ไหน โอ้ยเปิดกา ถ้ามึงจะเตือนกูอย่างนี้ ตรงนี้แหละ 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 อยู่นี่แหละเพื่อน อยู่นี่แหละ อยู่ไหนล่ะ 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 นั่น โอ้ย ไม่ออกไปนู่นวะ ไม่นึกว่าช่วยเพื่อน เอ้ยจุ๊บเอ้ยอื้อหือได้เลย มึงใช่ไหม หมดทางแล้วเพื่อน ได้เลย ได้เลย มาเลย มาเลย what the fuck โอเค เกมไวหรือเปล่า โอเค ตากครับผม อึ๊บ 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 หลุดไหมเนี่ย หลุดไหม หลุดไหม โอเค ดิ้นมา ดิ้นมา ดิ้น ดิ้นมา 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 โอเค จบ จบครับผม จี จี ครับผม อืม เฮ้ย มันยื้อด้วยวะ มันไม่ปล่อยวะ เฮ้ยมันยังไม่ปล่อยวะ ไปแรงก้าเอาคะแนนหกร้อย เคโค้ง เอ่อ มันยังไม่ปล่อยเว้ย โอเคจบเกมแล้วครับผมก็ ไม่ได้กินเจ นะครับ เอ่อ ว้าวขึ้นแรงกาวด้วย โอเคครับผมโอ้เปิร์กจัดเต็มทุกคนนะครับก็ โอเคก็จบคลิปเท่านี้นะครับก็ชอบก็กดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับผมแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมก็จบแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ